เคยรู้เรื่องสัตตาดันะั้ะเคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนี่เคยไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคํานี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกต้องหรือถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหระอ แล้วอะไรเวียนว่ายาตเกิด,ด,ดน่าจะเกิดแล้วก็ดับแล้วการเวียนว่ายาตเกิดมีไหม,มแล้วใครเป็นคนเวียนว่ายาตเกิดสัตตานังใช่ <c oughs> <c oughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้ จะให้ทราบนิดหนึ่งนะซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะนะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนได้ทราบพเลยภิกษุชื่อสาติเนี่ยพูดว่าวิญญาณเรียนไหวใจเกิดวิญญาณไปเกิดในภพนั้นภพนี้ พระพุทธเจ้าตำหนิว่าเป็นโมคบุรุษนะแล้วก็ตำหนิภิกษุสาติว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาปิดด้วยนะย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจับเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เก้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานอโดนหนักเลยนะ ไอ้พวกเรานะฟังวิญญาณเวียน่หยตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเห็นนะทีนี้โอสาติถูกว่าขนาดนี้แถมจะถูกไล่ออกจากพิสูจด้วยนะเนี่ยอืมบอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสงในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ยโอโหเหมือนเรานะยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ยใช่ไหม,มนี่ครูเจ้าตำาหน่ขนาด ก็ก็เลยต้องไปดูว่าแล้วใครเวียนไหวไตเกิดกันแน่ถ้าไม่ใช่วิญญาณก็ <c oughs> มีคำตอบอีกเหมือนกันนึ่งพระตจาคตโคตรกับภิกษุท, ans, ทั้งหลายบอกเปเรียบเหมือนการซักท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวท่ามกลางลงบางคราวปลายลง ร่องบอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวเล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัตว์ทั้งสี่นั่นเองเห็นนะพระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญ,ญาณเวียนไหวใยเกิดนะพระองค์พูดว่าสัตว์สัตว์เปียนไหตายเกิด สัตว์นะเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสางสารวัตรบางคราวก็แล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เห็นนะบาลีใช้คําว่าสัตตานันสัตตาสัตตาหรือสัตตานันนี่ดังนั้นเวลาเราได้ยินคําว่าสัตสัตสัตของผู้ชาเนี่ยมันเริ่มมีความหมายเล็กซิงแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไกา่ธรรมดานะอ่า กลายว่าเราทุกคนเป็นสัตว์ตานังนะพรหมก็เป็นสัตว์เทวดาเขาเป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์เปรตวิสัยสัตว์นรกเดชจฉานทุกคนกําลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวันอืมเป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้องแก้ความเห็นกันใหม่แบบขนาดใหญ่เลยนะ วันนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งทนี้แล้วคำว่าสัตว์เนี่ยมีนิยามไหมความหมายของคำว่าสัตว์สองพศนี่ไม่พอมีพรตรที่สามอีกราธะเขาเลยถามผู้เจ้าว่าคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะพระตถาคตจึงบอกว่าราธะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณราคะการติดแล้วการข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถึงเรียกว่าสัตว์เห็นไหมพระศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไรใครคือสัตว์นเห็นนะชัดเจนนะ ดังนั้นสัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดขันห้า <c oughs> นะท่าน,นี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรอะ่ะให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนแต่มันไม่ใช่ขันหา้าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่มันมีอวิชาแล้วมาหลงยึดขันหา้ามันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตวตานังนะ ดังนั้นคําว่าสัตว์หรือสัตตานังเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่งขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขนันธ์หน้าะแต่เมื่อมันได้สดับในธรรมประพฤติปฏิบัติตามอริมัคมีองแปดจนกระทั่งอวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติยาณทัศนะนะ และวิมุตติยานทัศนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุตติพระองค์บอกว่าวิมุตติยาทัศนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตตินะดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยู่สองสองระบบคือสมุติกับวิมุติสมมุติ วิญญาณจะตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังคารส่วนวิมุตตนะิหรือส่วนนิพพานวนะิมุตติยานพัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตติเป็นอย่างนี้นี่สองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้นะและคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลยนะฟังสมมุตนินี้มันจะมีสามอาการเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอืงอ่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้าแข็งมันตั้งอยู่เฉยๆมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลาเนี่ยนี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอืงอ่นปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอดนะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้เกิดปรากฏคืออุป,ปาโทปัญญายติสองเสื่อมปรากฏคือวโยวโย,วโยคือเสื่อมปัญญายติ สามเสื่อมเรื่อยๆทิฏฐัสารัญทัตญญตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเลยพรูเจ้าบอกว่าณคนะือไม่ณนะอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ณนะวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมนทะิฏฐัสารัญทัตญญตังปัญญายติ เมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดการไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งสนิทไม่มีการมาการไปนะนี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกันดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูดคุณสมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อนิจังทุกขังอนัตตานะหรือนิจังทุกขังอัตตาเนี่ยไม่มีอันนี้บัญญัติกันใหม่นะ จะพูดว่าอุปาโทกันนะอุปาโทนะดังนั้นนี่คือความจําเป็นว่าทําไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะนะเพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบจึงบัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติมาปุ๊บผิดนะ, <c oughs> นะเชื่อไหม สัตานงเหรอจาเป็นต้องมีอะไรรูปประกันนะสัตานงเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณรูปไม่มีในสัตตนงมันเข้ามาหลงยึดรูปมันเข้ามาหลงยึดวิญญาณตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุตตนั่นเอง แต่มันยังเรียกวิมุตตไม่ได้เพราะมันมีอวิชชาจึงถือเรียกว่าสัตานันแต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเรียกหม่ว่าวิมุตติอันตรสนะซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ตลอดกาลเลยและสภาวะเนี้กําลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏรเพราะความหลงเพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันมันเลยท่องเที่ยวไปกับขันธ์หน้า ภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันก็ได้ก็ไปยึดกับมันไม่เกี่ยวกับรูปประคันเลยมันเข้ามายึดรูปประคันบางสภาวะของภายใต้การเมียวิชาของสัตตานันเช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นโหมุกที่ได้สมาธิตั้งแต่อาการสานันจาย,ยัตนาขึ้นไปก็จะไม่มีรูปประคันนั้นนั่นเป็นการพูดในระบบของสม,มุิ ถ้าพูดเกี่ยวกับรูปจะต้องมาพูดในเรื่องระบบสมมุิลนะ,ะนะอนแต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิดไม่เสื่อมไม่ดับมีอยู่ตลอดนะดังนั้นเหตุที่พู้เจ้าตำหนิมากว่าพูดว่าวิญญ,ญาณเป็นไหวใจเกิดมันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าวิญญ,ญาณจะนิจจังอยู่ตลอด วิญญาณไปโน่นไปนี่ไปนะวิญญาณก็ไม่ตายสิวิญญาณก็เที่ยงแท้สิใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเวลาผู้เจ้าตรัสว่าอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมะโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นาธาตุรู้ที่เกิดดับ ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแต่สัต์ตานางเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมันเนี่ยอพอกเข้าใจไหม